สองอาโปกสินการเพ่งน้ำสามเตโชกสินการเพ่งไฟสี่วาโยกสินการเพ่งลมและก็ห้านีเลกสินการเพ่งสีเขียวหกปิตกากสินการเพ่งสีเหลืองเจ็ดโลหิตกสินการเพ่งสีแดง แล้วก็แปดอาโลกสินการเพ่งสีขาวเก้าเอาขอโทษแปดโอทาตกะกสินการเพ่งสีขาวเก้ 9, อาอโลกสินการเพ่งความแสงสว่างสิบอากาศกสินเพ่งอากาศ <c oughs> สำหรับการเพ่งกะสินนี่ก็อยู่ในสภาพอันเดียวกัน กับอธิบายที่มันแล้วถ้าจะหาแนวการพูดก็ให้มากมากแล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจ <c oughs> นี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมรร แต่ก็บอกว่าถ้าจะเพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทำแบบนั้นที่ผมทำกันมาเนี่ยผมไม่ได้ทำแบบนั้นหรือว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทำแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่ง เอ๊ะปั้งเขาก็ได้ขนาดไม่จํากัดนี่นก็ลืมดาหับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับด,ดูไฟของพระลูกชายเอยซึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทองเือไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านั่นถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินแล้วก็ดูดิน ปฏิบัติในเตโชกสินแล้วก็ดูไฟสำหรับไฟนี่ก็ไม่กันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดาไม่ใช่ใช้อะไรแตกต่างไปกว่านี้ดูเปลวไฟให้เปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟอย่าไปเอาฟันไฟเนี่ยโปกสินผมก็ใช้กสินเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดู มันก็ไม่มีอะไรบางทีไปนั่งอยู่ที่สะพานน้ําเห็นน้ําไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้ําอย่างนี้มันก็ใช้ได้แล้วว่ายอยู่กับสิงก็ะดูการไหวไปไหวมาของยอดไม้ก็เอาจับนิมิตยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสําคัญาการไหวไปไหวมา ของบ่อยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสิน <c oughs> นินไม้กสินเมื่อกี้อาปูวายโยเห็นจะจบแล้วสินนะกะสินดินกสินลมกสินไฟกสินน้ำนี่จบสี่กสินแล้วแล้วก็มาําหรับกสินสีเขียว เราก็นั่งมองดูสีเขียวกสินสีเหลืองแล้วก็ดูสีเหลืองกระสินสีแดงแล้วก็ดูกระสินสีแดงแกระสินสีขาวแล้วก็ดูสีขาวเอาไว้สีขาวผมก็ติดกสินไปซะเรื่อยก็ดูสีตามนั้นตอนนี้อ่าอากาศกระสินแล้วก็ดูอากาศแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่าง ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักจะไปหาโนโยบายพูดกันให้มากแล้วก็มีคัาเสดมากๆคนจะต้องศึกษาเกสิงกองใดกองหนึ่งก็ต้องซื้อค่าเสดอันหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผมผมไม่ต้องการให้ชาวบ,บ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทำแจกได้แต่ผมจะแจกเสียให้หมด ไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่เมื่อเอินทุนมันไม่มีถ้าทุนมีจะทําอย่างนั้นตั้งใจเดิมแก็แบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสงความปรารถนาหรือไม่เป็นอันว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างทอง คออนิมิดจริงๆที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวที่น้อยดันน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพลิกนี่ผมจะมาธิบายมากเพราะแนวทางองค์สมเด็จพระพุทมีพระภายเจ้าที่นํามาแนะนําไว้มีอยู่แล้วถ้าปรากฏว่าสิงของท่านเป็นประกายพริกทั้ง ตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในช่างทองก็สแสดงว่าจิตของท่านเป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจารณาในในวิปัสสนาภาวนาหรือว่าพิจารณาไปด้วยพิจารณาไปทีาจิตใจมันเลือนลางชัจกจะพ้นท่ายก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่ จะเป็นกระสิงกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทำกองนั้นได้ทิ้งฌานสี่ก็ใช้พิจารณาตามนั้นเมื่อจิตเลือนไปก็จะภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คล่องมีจิตเป็นเอกาตาารมณ์อารมณ์ไม่วอกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิด ปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมากมีความแหลมคมแต่ปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันเข้ามาใช้พิจารณาต่อไปทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาท่านได้ฌานสี่แล้วมันได้ฌานสี่แล้วถ้าใช้วิปัสสนาญาณเชริยสัตว์เป็นต้น หรือพิจารณาขันห้าเน้อพิจารณาในมิบัสนายางเก้าก็ได้ตามใจชอบเน้นพิจารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนานุสตินาสุปกรรมฐานอาหาเรปริกูลสัญญาเจตุธาตุฐานสี่ในอย่างในมหาสติสติประฐานก็ทําได้ทุกอย่างส่วนแล้วแต่ใจของเราต้องการให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้ แม้เมื่อเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสําคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีกเท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานที่ว่าจบกิจในพระพุทธศาสนาก็ม,มีอะไรไม่ยากในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยาก ถ้าขืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาเป็นการทําลายศาสนาข้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเ้าไม่เกิดประโยชน์นี่แนวทางปฏิบัติในกรสินทุกกองให้ก็จะให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติกระบุตรชายในช่างทองอย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรักเพื่อผล ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกระสินทั้งหมดให้ได้ชาญสีทั้งหมดอย่าลืม <c oughs> ว่าทำกระสินทั้งหมดนี้ให้ได้ชาญสีทั้งหมด <c oughs> เมื่อทรงชาญสีจงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆ นึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตา,ามดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติในิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติไม่สมาบัติแปดแต่ถ้าว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต์เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสิงกองเดียว <c oughs> หรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสินกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทำให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสินแปดอย่างแต่สำหรับความรู้สึกของผมเห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิทอย่างมันไม่ใช่ของยาก ความจริงเป็นของง่ายเราทำกรสินกองใดกองหนึ่งหรือว่าอย่างใดยอย่างหนึ่งเป็นชานสีีแล้วที่หลังเราก็มาจับกระสินอีกอย่างอีกเก้าอย่างใช้เวลาอย่างละไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชานสีเขาก็สิงกองนั้นนั้นสิบเก้าอเก้ากองเก้าสามยี่สิบเ,ออสสเจ็ด เป็นอันว่าหลังจากที่เราทํากระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชํานาญให้ชํานาญจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสาหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆเมื่อคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับ เวลาคล่องให้คล่องกรองแรกให้มากให้ทรงตัวทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นไปตามอัธยาศัย <c oughs> ไม่ใช่สักแต่เพียงว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมาบางทีกว่ยจะเห็นภาพได้ขนานแสนนานใช้เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทียังนี้ใช้ไม่ได้ มันต้องได้ทุกขณะจิตกําลังกินอยู่กําลังเดินอยู่กําลังคุยอยู่กาลับเพิ่งตื่นใหม่ๆเหนื่อยมาแสนจะเหนื่อยร้อนกรอน็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับนิมิตสิน์ได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชื่อว่าคล่องคล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจ เวลาเราให้ใจนี่เราจะให้ใจเมื่อไรก็ได้เรียกว่าไม่มีลมให้ใจเป็นปกติชั้นใดอารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงฌานก็ทรงฌานได้เป็นปกติเหมือนกับลมให้ใจนี่ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปไปอวดไปอ้อไปอวดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นของทำไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทำได้จริงๆเป็นของไม่ยากเมื่อคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นๆนึวกว่าอ,อย่างอื่นๆอีกเก้าอย่างเป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าถึงชาดสี่มีความคล่องเท่ากันสามวันนี้ผมกล่าวว่าอย่างชานะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกับวันละเก้าสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียวเพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนก็คนกินข้าวเรากินข้าวกับน้ำพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกับต้มยำเปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ปกติเป็นอย่างนี้เมื่อคร่องอย่างนี้แล้วที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ <c oughs> ก็เลยพูดกันไปเสเลยเป็นของไม่ยากแต่คำว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้หรอกนะเวลานี้จะมาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชผมไม่มี <c oughs> แก่แล้วออกฤทธิ์ไม่ได้ถ้าจะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันพูจจำไม่ได้ เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่า,าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตายพ้นถือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดาตายเมื่อไรหมดทุกเมื่อนั้นบางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่าค,าคนจะหอหนีผมหออไม่ได้เพราะหายตัวไม่ได้เวลานี้ผมทำอะไรไม่ได้หมดไม่ใช่เวลาที่ทำแล้วก็ทำไม่ได้แล้ว ให้ข้ามอะไรก็ตายเมื่อน,นั้นหมดเรื่องหมดราวเป็นของสบายๆวิธีจะเล่นลิศเขาบอกว่าให้ใช้วิทยาดีฐานจิตให้เกิดผลตามลิท์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทําดังนี้ขั้หนึ่งเข้าชาญสีก่อนเข้าชาญสีในกระสิงกองใดกองหนึ่งลอยจากจะต้องการเล่นลิ์แบบไหนแล้วก็เข้ากองนั้น <c oughs> ม่ออกจากฌานสี่แล้วอดิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าฌานสี่อีกออกจากฌานสี่แล้วอดิฐานทับอีกครั้งหนึ่ง <c oughs> สิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนาเนี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทำกันแบบนั้นแต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่าง นึกผับเดียวทาเป็นเลยตามนั้นไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชานซีออกชานซีนึกนึกแล้วก็เข้าชานซีแล้วก็ออกชานซีแล้วก็นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว้ว่าฝึกเล่นลธิ์ต้องการน้ำแข็งก็น้ำใส่ถ้วยมา เข้าชานสีแล้วออกชานสีอดีฐานคอยน,น้ำในถ้วยนี้แข็งแข็งขนาดไหนก็ตามใจเราเนึ่ก็เข้าชานสีใหม่ออกจากชานสีอดีฐานให้น้ำนี้แข็งจิตทรงอยู่ในชานสีเอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็งเห็น <c> ส <oughs> <c oughs> <ad> ีขาวเราต้องการเป็นสีเหลืองและสีทองก็ใช้ปิตกะกสินกสินสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลือง ความจริงมันก็แมปเดียวแล้วก็คอยภาพให้สีนี่เป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่วิทีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องเสกกองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่วาอยาศักต่วารรมในพวกสักต่วาทํมนี่พวกประทฐาประมะนี่ผมไม่เอาด้วย แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจารณากระสินกองใดอยู่ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันทีนี่เป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยากส <c oughs> ำหรับการนิรมิตกะสินในละกองมีลิขิตคนใดอย่างเช่นกะสินก็ปัทวีกสินคือกะสินดินดินนี้มีสภาพแข็ง ก็สามารถจดัดนิมิตให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งขนาดไหนก็แข็งได้สำหรับอาโปกสินเป็นกสินกสินอ่อนอาโปกสินนี่ของแข็งละทิิฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีนม้ำอดิฐานให้มีน้ำได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาโปกสินเหมือนกันข้าอาโปกสินนี่ฐานให้ฝนตกฝนก็ตก <c oughs> น้ำมีน้อยจะทำให้น้ำมากก็ได้มันก็ได้ทุกอย่างไม่นยะแปลกสำหรับเตโชกสินนี่ทำให้เป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้ทำให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้แล้วก็เตสําหรับเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพย์กยุยานเป็นสมุทฐานของทิพยุกยยานเห็นภาพต่างๆได้มีความเห็นภาพต่างๆคล้ายกับตาทิพ สำหรับวายโยกสินนี่ลมนิเบาทำกายให้กายให้เบาลอยไปในอากาศได้ที่ระเอเหาะนั่นเองร้อยที่ไว้ร้่วการไว้จะได้ใช้ถูกสำหรับนีนกสินสีเขียวทำสถานที่สว่างสว่างให้มึดได้ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้ วีดกากระสินเป็นกระสินสีเหลืองแล้วก็สามารถจะนมิรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้ <c oughs> อย่างนี้เขาเคยเล่นกันนี่พูดว่าเขาเคยเล่นกันนะไม่ใช่ผมต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผลบเดียวต้นไม้กลายเป็นตงคำทั้งต้นเ็นดินทั้งจุด กจุดใหญ่ตามที่ใจนึกถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคําแต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคําแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคําแล้วถ้าใยแข็งแบบทองคําต้องเข้าต้องใช้ปฐทวีกสินช่วยให้แข็งเหมือนทองคําเราจะวิสูจน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ใจเป็นทองคํากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ อย่าไปทำอย่าไปทำอย่างนี้ไม่ดีเขาทำเขาสร้างกันไว้คือสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผลถ้าไปเล่นซุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้นสำหรับโรหิตกะสินสีแดงก็ออธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์ โอทาตกสินสีขาวเร่งกล่าวว่าสามารถทําที่มืดมืดให้มีแสงสว่างได้คือว่าทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้ด้วยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทําให้เป็นแสงสว่างได้อย่างวายกูกรสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถ้ำตามผาถ้าหน้า,า,า,าอากาศมันน้อยเขาก็ทําให้มันมีลมพัดผ่านอยู่เสมอเสมอมันมีความสุขมีความสบาย สำหรับโอทาติกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิพยคุยานเหมือนกันถ้าทำเข้าแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานให้เกิดทิพยคุยานได้ <c oughs> สำหรับอาโลกสินเป็นกสินแสงสว่างสามารถจะในมิตรรูปหรือว่าวัถตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้ เราทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอทายตะกะสินกะสินกองนี้ก็เป็นกรรมสินที่เป็นพื้นฐานให้เกิดที่ปีกุยานเหมือนกันและก็เป็นพื้นฐานสร้างที่ปุคุยานโดยตรงสำหรับอากาศกสินสามารถทำจิตให้เห็นของที่ปกปิดอยู่ย่ของมีอยู่ในเหีบในกล่องในหอ ในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกรสินช่วยเนื่องว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสียอากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็นอากาศมันเย็นจัดแล้วก็ปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศให้พอดีตามความต้องการที่เราต้องการ เป็นอันว่ากสินทั้งสิบอย่างนี้ทำฤทธิ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าพิญญาหกเมื่อทรงพิญญาหกก็มีมีสแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์มันก็ได้ทุกอย่างแต่แต่ว,ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่อง <c oughs> แต่พวกท่านนหลายอย่างหนุ่มอย่างสาวกันอยู่เําว่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัติ เรียกกล่าวไปทีก็เรียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ถ้ายังหนุ่มยังสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลงเล่นแล้วก็อย่าหลงอยาท่านงตนว่าเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลก,กีวิสัยยังไม่มีอะไรที่ดีพิเศษดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมโลกเกจิพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ ท่านลงในความดีในที่สุดก็มีความอักตันยูไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตายลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปพรมก็ไปลงอเวจีมหานรกซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพลิดเพลินอยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไปเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในพิญญาสมาบัติ แล้วก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติมีความท่านงตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้เป็นอะไรท่านถืวนนอถว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมณธรรม ไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสมดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในยังไม่ได้พคนนรกยังอยู่ในขอบข่ายคนนรกฉะนั้นหากว่าท่าน,นักปฏิบัติทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของในช่างทอง พระลูกชายเขาในช่างทองในท่านทํำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนตอนจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้วว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหนท่านไม่ย้อนถอยหลังลูกพวกและปฏิบัติปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลัง พูดไปยังไงเขาจำแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจำไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสำหรับในสมณธรรม ก็วันเลวเกินไปสำหรับพระพุทธศาสนาถ้าลองพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจำไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจอดิฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนาอา้าท่านไปโยคาวาจรทั้งหลายเวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสินก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ทันพยโยคาวาจริทันที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี